เพราะรักจึงยอมทุ่มเทชีวิตจิตใจ
ตายแล้ว นี่บัตรเชิญอ่ะเขาบอกว่าต้องแต่งตัวเป็นพิธีการด้วยนะ นี่น่าจะไปไหมรัตนา
ไปสิเขาจัดงานเพื่อเปิดตัวคู่มั่นของหม่อมราชวงศ์ไอศูนย์สุริยฉัตรทั้งทีฉันจะไม่ไปได้ยังไง งานเนี้ย ต้องสนุกแน่ๆ
สนุกเหรอ งานมีแต่ผู้หญิงอ่ะไม่เห็นเชิญผู้ชายเลย
โอ๊ยเธอนี่หน้าตาก็ดีนะไม่น่าโง่เลยอ่ะ เธอคิดเหรอว่าอย่างแม่ดาวนั่นน่ะจะหวังดีกับอีนางมันนอกที่มาฉกเอาตัวคุณต้องไปครองอ่ะ เชื่อฉันเถอะสมแม่ดาวจัดงานนี้ขึ้นมาเพราะมีแผนจะฉีกหน้านางโชติรสแน่ๆเพราะฉะนั้นเนี่ยงานเนี้ยฉันต้องไม่พลาด ฉันจะต้องไปอย่างแน่นอน
ไปก็ไปทำไมต้องมาว่าเพื่อนว่าโง่ด้วย
ฉันว่าตอนไหน
ตอนนี้แหละ
นี่กวาดให้สะอาดเร็วๆเข้า ทำให้ดีๆนะ
มีอะไรเหรอเจ้าคะ
ฉันรู้สึกว่านางติลกาเนี่ย มันเจ้ากี้เจ้าการกับงานเลี้ยงน้ำชาครั้งนี้เหลือเกินนะ
นั่นน่ะสิเจ้าคะ ดูบ่าวไพร่วิ่งกันให้วุ่นวายอย่างกับงานเลี้ยงเจ้านายก็ไม่ปานเลยนะเจ้าคะ เอ๊ะแล้วหม่อมกลุ้มใจเรื่องอะไรเหรอเจ้าคะ
ฉันสังหรณ์ใจยังไงพิกล นางตีลังกาเนี่ย มันลุกขึ้นมาจัดงานเลี้ยงน้ำชาเพื่อแนะนำตัวแม่โชติรส ทั้งที่ก่อนหน้านี้มันจะเป็นจะตายให้ได้เมื่อมันรู้ว่าจะต้องมีคู่มั่นคู่หมายคนใหม่ละ และแถมยังจัดงานซะใหญ่โตหรูหรา หน้าตาระรื่นเหมือนบัวร่อน้ำแบบนี้ ฉันว่านางตีลังกามันต้องมีแผนการอะไรอยู่แน่ๆ
ใช่ครับคุณรส
โห ชุดใครอะคะ สวยจังเลยค่ะ
ก็ช่วยของคุณรสนะสิครับ
ของรถเหรอคะ
ใช่เจ้าค่ะ
หม่อมย่าสั่งตัดชุดนี้ให้คุณรสโดยเฉพาะเลยนะครับ ให้คุณรสเนี่ยใส่เป็นงานเลี้ยงน้ำชา
แต่ มันจะไม่หรูไปหน่อยเหรอคะ เห็นคุณดาวเธอบอกนี่คะว่าเป็นแค่งานเล็กๆเองอะค่ะ ใส่ชุดสบายๆก็ได้นี่คะ ขืนรถใส่ชุดนี้ไปอะคนได้วิ่งมาดูรถเหมือนรถจำอวดแน่เลยค่ะคุณต้อง
คุณรถ
รถไม่ใส่ได้ไหมคะ
เห็นที่จะไม่ได้แล้วครับคุณรถ เพราะคุณย่าท่านกำชับไว้นักหนาว่าต้องให้คุณรถใส่ชุดนี้ให้ได้ ขอโทษนะครับคุณรถ อาจารย์ สวยไหม
สวยเจ้าค่ะ
สวยเจ้าค่ะ
เห็นไหมครับ ใส่เถอะนะครับคุณรถ ถ้าไม่ใส่เนี่ยหม่อมย่าต้องอาละวาดตายแน่ๆเลย สงสารผมเถอะนะครับ
ไม่ดูตาม้าตาเรือหรือไงวะฮะ
อย่ามาเจ๊
รีบไปไหนของมันวะเนี่ย
หม่อมตัดชุดที่นางมันนอกจริงเหรอพจน์
จริงสิเจ้าคะพุทธเนี่ยไปเห็นมากับตาสองตาเลยนะเจ้าคะแล้วชุดที่หม่อมสั่งตัดให้คุณรถนะเจ้าคะก็สวยเจ้าค่ะสวยมากๆเลยเจ้าค่ะหรูหราอู้ฟูมากเลยเจ้าค่ะอุ้ยสวยสวยสวยจริงๆเลยนะเจ้าค่ะ มันสวยจริงๆนะเจ้าค่ะ
ผิดแผนหมดเลย แต่ฉันจะไม่ยอมแพ้มันง่ายๆหรอกนะ
แล้ว คุณดาวจะทำยังไงล่ะเจ้าคะ นี่ถ้าเราทำให้คุณรถเนี่ยไม่มีชุดใส่ลงไปในงานได้นะเจ้าคะมันก็คงจะดีแล้วเจ้าค่ะ
งั้นพูดช่วยอะไรฉันอย่างหนึ่งได้ไหม
ได้สิเจ้าคะ เดี๋ยวพุทธจะจัดการให้เองเจ้าค่ะ
คุณต้อง คุณไม่รู้เลยใช่ไหมคะว่าฉันรู้สึกยังไงกับคุณน่ะ